เคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Myra the Survival Ark in Thailand นะ Ark in ที เอช นะ โปรเจกต์ยาวไปไหนวะ เออมาเราก็มาสร้างต้นกระบองเพชรนี่คือบ้าน ไอ้ยินแล้วเอ้ย นี่คือบ้านผมนะ เฮ้ย อะไร What the heck is a โดนนะฮะ กระบองเพชรนะฮะ ทิ่มตาย เป็นอะไรที่ควายมากฮะ เฮ้ย คือโดนกระบองเพชรทิ่มตายควายมาก
น้องไม่อยากต่อคู่นี้
โอเค มา motherfucker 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 you motherfucker ดอกไม้สวยงาม เดี๋ยวเป็นเหมือนในเกมของที่แปด เฮ้ย ดอกไม้สวยงามแบบ อะไร ตึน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 มีอันเดียว โอ้ยบ้าเอ้ย ก็เลยเป็นจอมพเนจร จอมพิภพพเนจร ไม่ใช่ เอ้ย ตึนตึน is us is not win จะฆ่าไปทำไมวะ Not win อ่ะ
จะมุดเข้าไปแข่งที่ห้องนี้เยอะแยะเลย
win fuck โอเคครับ ไปกันต่อ ครับ
ดูเกมยิงปืนอีกเนี่ยหรือว่าดูหนังโป๊
save cast เกม ถ่ายเกมอ่ะ ถ่ายเกมอ่ะ ครับอ้า อย่าหนีไปไหนเนี่ยแก
จะได้หอยแครงเลย
โอเคครับ เราตอนนี้เราก็ถ่ายมาหนึ่งนาที เอ้ยสองนาทีละ มา fuck you fuck you เราต้องสร้าง อ่า อะไรวะ แลนด์มาร์กนะฮะ เนี่ยผมมีไง ตึงถามจริง map นี้มีต้นไม้ต้นเดียว ต้นไม้ต้นเดียวเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดา ต้นเดียวอ่ะ นี่ นี่ ยูโรดีก็เสร็จยืดดือ อย่าละในกาโห เห็นไหม นะดอกกุหลาบช่วยได้ ช่วยได้ตรงไหนวะ เดี๋ยวดอกกุหลาบขุดนะฮะ เป็นความคิดที่โง่ที่สุดสำหรับ โปรเจกต์นี้นะน่ะ My La at Ark Survival The Event ไทย ไหนวะไดโนเสาร์ไม่มีสักตัวโอ้ย ตั้งมาเฮ้ยเอ้ย เริ่มเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เห็น เห็นแล วเห็นแล้วในที่สุดก็เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีน้ำโอ้ยเห็นแล้วครับนี่ นะ สร้างแลนด์มาร์คหรือสร้างหมู่บ้านตรงไหนดีวะ โอ้ ไม่ได้ใส่ seed จริงๆนะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ยไม่ได้ใส่ seed อันนี้ผมไม่ได้ใส่ seed นะ คือ เฮ้ยโปรเจกต์นี้เราเรารวยแล้วเออเราเจอหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้นะครับ ไป อ่าตอนนี้เรามีหมู่บ้านแล้วเยี่ยมไปเลยครับก็ ตอนนี้ผมก็รู้สึกหิวเนาะก็ไปปล้นหมู่บ้านเลยแล้วกันโอ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหขอบคุณพระเจ้าโอ้ยผมไม่ได้ตั้งเซิร์ฟอะไรเนี่ยโอ้ ดูจากความดีใจด้วย What ไม่ไม่ไม่รู้นะไม่ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้ save save เกมกับท่านผู้ชมเถอะเอ๊ะ โอ้โหตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ กับ เฮ้ยเดี๋ยวลาวา เอามาสองอันกัน ปิดลาวากันลาวากัน เดี๋ยวเผา เหมือนในตอนนั้นที่เล่นนะครับผมผมถูกเผานะฮะ เออ มีอะไรแอปเปิ้ลมะละกอ กล้วยส้ม มีกล้วยมีส้มไหม อือหือ ขอประทานอภัยนะฮะถ้าแม่พ่อแม่ใครที่ส้มนะฮะก็ขอประทานอภัยนะครับ ผมไม่รู้นะฮะผมไม่รู้ผมขอโทษ โอ้ไปเอาไปปลูกนั้นเนี่ย ที่เราขุดอะแกมัน เอ็น พี ซี มันปลูกคืนแม่งเว้ย เอ้ยมันปลูกคืนเว้ย อ่ะมา มา เฮ้ยชิดกายเหยียบของเขาดิ ผมไม่รู้นะผมไม่เชื่อ ไอ้เกิดอะไรขึ้นหรอผมไม่รู้ผมไม่รู้ อ่ะตรงนี้เป็นบ้านเราเลยกันสั่ง อ่าเหมือนสร้างเลยมากเลย ไม่เว้ย เพราะตรงนี้มีนั้นแหละของฟรีครับ What the fuck What the fuck วางครับ เอาเตียงอะ สร้างแลนด์มาร์ค เฮ้ยอย่ามายุ่งกับบ้านฉัน อะไรวะเขามาดูบ้านนั้นก็ไม่ได้เออดูไม่ได้ทำไม เดี๋ยวนายดูแล้วนายก็จะขโมย ขโมยบ้าน พูดอะไรไม่คิดครับ ขโมยบ้านเฮ้ย เฮ้ยขโมยท็อต อะไรนะฉันนี่อะไรนะขโมยท็อตเหรอ ไอ้สารเลว นะก็ไปขโมยท็อตเขาอีก เดี๋ยวเพราะบ้านเราไม่มีท็อตอีก บ้านเราไม่มีท็อตบ้านเราน่ากลัวมาก น่าสงสารมาก เออมันจะมาบ้าน นี่บ้านผม อันนี้เป็นโต๊ะ เนี่ยเอ๊ะสมาละ ครับนี่ก็ไอ้เขาเรียกว่าอะไรประตูเออครับประตู What the นี้ คือครับ ผมกะจะครับมันเดียวนะ เฮ้ย
เดี๋ยวกินไหม
อะไรอ่ะ
กัดดูสิ กัดดู
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรอยากกิน
ถ้าเป็นแก้วอ่ะ ชอบ โอเคครับ ก็ เมื่อกี้กิน ข้าว กินน้ำ กินปลา กินทุกอย่าง ชุย อ่ะ What the heck นี่บ้านผม อ่ะอันนี้ก็เป็น โอ้ไมลานะครับ ก็ไมลา ไมลาในครั้งนี้ เราก็ถึงเวลาแล้วทีนะ ที่ผมจะต้องบอกทุกท่านว่า ขอตัว ไปดูถ้ำก่อนครับ มันจะบอกว่าขอตัวลานะฮะไม่ใช่ ตื่นตื่นตื่น เออ เดี๋ยว part หน้า part หน้า part หน้า part นี้แหละเออ part นี้มาขุดเลยกัน part หน้าดีกว่านะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ